สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ นั่นเป็นยุคของพรหมยุทธ์จิตวิญญาณน้ำแข็งหัวอยู่เห้าในช่วงเวลานั้น ในที่สุดจักรวรรดิตะวันจันทราก็ได้ความเหนือกว่า และเข้ายึดครองสองจักรวรรดิเล็กๆ ที่เกิดจากการแบ่งแยกจักรวรรดิเทียนโต จากนั้นพวกเขาก็เตรียมตัวเดินทัพต่อต้านจักรวรรดิชิงหลัว ศัตรูอยู่ที่กำแพงแล้ว มันคือพรหมยุทธ์จิตวิญญาณน้ำแข็งหัวอยู่เห้า และพรหมยุทธ์ผีเสื้อมังกรถังอู่ถง ที่นำเพื่อนร่วมชาติของพวกเขา และพยายามอย่างดีที่สุด เพื่อรักษาสถานการณ์ในท้ายที่สุด จักรวรรดิตะวันจันทราได้หยุดการโจมตีจักรวรรดิชิงหลัวชั่วคราว แม้ว่าเหตุผลไม่ค่อยชัดเจน กระบวนการทั้งหมดกินเวลานานหลายปี คนที่เหลือของราชวงศ์เทียนโตนำผู้ติดตามของพวกเขาข้ามทะเล ในที่สุดพวกเขาก็พบทวีปอื่น และยึดครองดินแดน ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าทวีปเทียนโต ในทวีปโต้หลัว ความแข็งแกร่งของจักรวรรดิตะวันจันทรายังคงเติบโต พรหมยุทธ์จิตวิญญาณน้ำแข็งและพรหมยุทธ์มังกรผีเสื้อ ขึ้นสู่อาณาจักรเทพ และไม่สนใจทางโลกอีกต่อไป รู้สึกหมดหนทางจักรวรรดิชิงหลัว จึงแอบส่งกองเรือออกไป ซึ่งในที่สุดก็พบทวีปที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ จากนั้นพวกเขาก็เริ่มอพยพไปยังดินแดนนั้นอย่างสุขุมรอบคอบ ในท้ายที่สุด ประชากรส่วนใหญ่ของจักรวรรดิชิงหลัวก็จากไป จักรวรรดิตะวันจันทรารวมทวีปเป็นหนึ่งเดียว และหลังจากการพัฒนาหลายครั้ง ทวีปก็กลายเป็นสหพันธ์ที่เรารู้จักในปัจจุบัน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม ไม่ว่าจะเป็นทวีปเทียนโตหรือทวีปชิงหลัว แท้จริงแล้วพวกเขาเป็นผู้อยู่อาศัยดั้งเดิมของทวีปโตหลัวของเรา และพวกเขาเป็นศัตรูต่อสหพันธ์อย่างเปิดเผย ถ้าเราไปที่ทวีปชิงหลัวเพื่อแลกเปลี่ยน ข้าเกรงว่ามันจะไม่ราบรื่นตลอดทาง เราจะเผชิญกับความท้าทายมากมาย และจะมีความไม่แน่นอนมากกว่า สองสาม อย่าง เย่เจิ้งหยูพยักหน้า สิ่งที่เซี่ยเซี่ยพูดนั้น เหมือนกับที่ข้ารู้โดยพื้นฐานแล้ว ถ้าเราไปที่ทวีปชิงหลัว ข้าคิดว่าเราจะมีปัญหามากมาย ที่กล่าวว่าข้ายังสนใจที่จะไป ยินดีที่จะได้เห็นสิ่งต่างๆในส่วนอื่นๆของโลกสถาบันการศึกษาจะรับประกันความปลอดภัยของเรา ข้าได้ยินมาว่าทวีปชิงหลัวได้ส่งคณะทูตเพื่อแลกเปลี่ยนกับสหพันธ์ของเรา เราไม่รู้อะไรมากมายเกี่ยวกับสถานการณ์ในทวีปชิงหลัว แต่จะไม่เจ็บที่จะไปดู ข้าคิดว่าพวกเขาจะไม่ก้าวหน้าเท่าสหพันธ์ ถังเหรินมองไปที่หยวนเอินเย่ฮุย ดูเหมือนเจ้าไม่อยากไป หยวนเอินเย่ฮุยพยักหน้าเงียบๆพูดขึ้นว่า ข้าเคยชินกับชีวิตที่นี่ ข้าไม่ต้องการที่จะจากไปตอนนี้ การฝึกฝนของทุกคนมาถูกทางแล้ว มันจะทำให้เราเสียเวลามากในการรอเป็นเวลาหนึ่งปี ถังเหรินกล่าวว่า ข้าคิดว่าสถาบันการศึกษาจะเลือกเจ้า เนื่องจากเจ้าเป็นประธานชั้นเรียนชั้นปีที่สอง นอกจากนี้ หากพวกเขาขอให้พวกเราไป สถาบันการศึกษาต้องมีแผนในใจสำหรับการฝึกฝนของเราใช่ไหม หยวนเอินเย่หุยยักไหล ข้าจะไป ถ้าข้าต้องไป เจ้าสามารถสร้างโลหะผสมวิญญาณให้เพียงพอในหกเดือนได้หรือไม่ หัวใจของถังเหรินเต้นแรง อะไรนะ เจ้ายังคงคิดที่จะเป็นวิญญาจารย์ก่อต่อสู้ระดับคำเดียวหรือไม่ แม้ว่าข้าจะร้องมันได้ แต่ข้าก็ไม่สามารถประดิษฐ์ก่อต่อสู้ได้ หยวนเอินเย่หุยหรี่ตาของเธอเล็กน้อยได้พูดว่า อย่างน้อยที่สุด ข้าคิดว่ามันเป็นไปได้ที่จะสร้างชุดที่สมบูรณ์ ถ้าพวกเราทั้งแปดคนทุ่มเทอย่างเต็มที่ และลงมือทำ ดวงตาของถังเหรินเป็นประกาย บอกมาให้ทำอะไร หยวนเอินเย่หุยกล่าวต่อ สิ่งที่เจ้าต้องทำคือหลอมโลหะผสมวิญญาณ ให้เพียงพอภายในหกเดือนข้างหน้า เพื่อให้พวกเราทั้งแปดคนสร้างก่อต่อสู้ระดับหนึ่งคำ เจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องอื่น จากนั้นเราจะพยายามสร้างชุดก่อครบชุดสำหรับพวกเราคนใดคนหนึ่ง ในปีที่เราจะไปอยู่ในทวีปชิงหลัว เราจะสร้างชุดเกราะต่อสู้สำหรับทุกคนโดยใช้โลหะหายากที่เราเตรียมไว้ ด้วยวิธีนี้การพัฒนาของเราจะไม่ถูกขัดขวาง เมื่อเธอพูดอย่างนี้ถังเหรินไม่สามารถช่วยได้ แต่เปลี่ยนสายตาไปทางเย่ชิงหราน ในแง่ของการสร้างเกราะต่อสู้ เธอเป็นคนที่ดีที่สุดในหมู่พวกเขา เย่ชิงหรานกล่าวว่า ข้ายังเป็นเพียงช่างฝีมือจักรกลระดับห้า ในการทำให้เกราะต่อสู้ครบชุด ข้าต้องเพิ่มอันดับเป็นหก มิฉะนั้น ข้าจะไม่สามารถทำส่วนประกอบหลักสุดท้ายของเกราะต่อสู้ให้เสร็จได้ ข้าจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อให้มีความคืบหน้าภายในหกเดือน ทางหลินพยักหน้าเอาละ จากนั้นในช่วงหกเดือนนี้ให้มุ่งเน้นที่การสร้างเกราะต่อสู้แบบเต็มตัวและไม่มีอะไรอื่น เมื่อความสามารถโดยรวมของเจ้าแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น เจ้าจะสามารถสร้างเกราะต่อสู้ได้เร็วขึ้นในอนาคต หยวนเอินเจิ้งหยู เจ้าคิดว่าอย่างไร ข้าไม่มีข้อโต้แย้งใดๆเลยหยวนเอินเย่ฮุยกล่าวพร้อมพยักหน้า เย่เจิ้งหยูกล่าวว่าข้าก็เหมือนกันแต่ข้ายังเป็นช่างฝีมือข้ายังคงต้องสร้างก่อต่อสู้ของตัวเองข้าจะค่อยๆดำเนินการดังนั้นมันจะไม่เป็นไรสำหรับทรัพยากรที่จะไปที่เย่ชิงหราน เขาใกล้จะเป็นช่างฝีมือระดับห้าแล้วเพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งโดยรวมของทีมในหกเดือนเป็นการเหมาะสมที่สุดที่จะเพิ่มชิ้นส่วนก่อต่อสู้ของเย่ชิงหรานก่อน นอกจากนี้เย่ชิงหรานได้พิสูจน์ตัวเองด้วยการแสดงอันทรงพลังของเธอในการแข่งขันในวันนั้นมันเป็นความพ่ายแพ้อันรุ่งโรจน์และเธอได้เสียสละครั้งใหญ่เพื่อชัยชนะครั้งสุดท้ายของทีมหากสถานการณ์เปลี่ยนไปในทางอื่นและวิญญาจารย์หงดำโม่จือเข้ามามีส่วนร่วมในการแข่งขันเจ็ดคน ชั้นปีที่สามจะไม่มีวันยอมรับความพ่ายแพ้เพราะพวกเขามีวิญญาจารย์ก่อต่อสู้ระดับคำเดียวสองคน โอกาสในการชนะของปีที่หนึ่งและปีที่สองนั้นน้อยมากทางโอรินเหยียดมือขวาออกถ้าอย่างนั้นเรามาทำงานให้หนักในช่วงหกเดือนนี้กันเถอะ กูเย่วางฝ่ามือของเธอไว้ข้างใต้ตามนิสัยของเขาและคนอื่นๆก็วางซ้อนกัน มันเป็นวันที่ต้องจดจำอย่างแน่นอนเพราะเป็นช่วงเวลาที่นักเรียนทำงานเป็นหนึ่งเดียวกันมากที่สุดทุกคนคงจะยุ่งในวันข้างหน้า นักเรียนชั้นปีที่หนึ่งมีความกระตือรือร้นมากกว่าชั้นอื่นๆบทบาทที่สร้างแรงบันดาลใจของถังเหรินและคนอื่นๆได้เติมเต็มชั้นปีที่หนึ่งด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ ชื่อของชั้นปีที่หนึ่งที่แข็งแกร่งที่สุดก็แพร่กระจายราวกับไฟป่าและได้รับการยอมรับจากร้านด้านนอกทั้งหมด ยกเว้นถังโอเหรินสมาชิกในทีมคนอื่นๆได้บรรลุการฝึกฝนสี่วงแหวนแล้วเขามีเพียงสองสิ่งในภารกิจของเขาทุกวันนั่นคือฝึกฝนพลังวิญญาณของเขาและหลอมโลหะผสมวิญญาณ รายชื่อนักเรียนแลกเปลี่ยนที่จะไปยังทวีปชิงหลัวได้รับการประกาศหลังจากนั้นไม่นานตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งถังโอเหรินกูเย่เย่ชิงหรานซูริจือเซี่ยเซี่ยและซูเซียวหยานจากชั้นปีที่สองหยวนเอินเย่ฮุยและเย่เจิ้งหยูมันคือพวกเขานักเรียนทำงานแปดคนพี่เลี้ยงคืออาจารย์อู่จางคงนอกจากเขาแล้วหัวหน้ากลุ่มคือพรหมยุทธ์พระจันทร์สีเงินไซเย่เอ๋อ ถังเหรียญและคนอื่นๆยินดีกับความคิดที่ว่าอู่จางคงเป็นพี่เลี้ยงแต่การปรากฏตัวของผู้อาวุโสไซ ทำให้พวกเขารู้สึกกดดันท้ายที่สุดแล้วผู้อาวุโสไซได้มอบส่วนปัญหาให้กับพวกเขาเมื่อพวกเขาเข้ามาในโรงเรียนเป็นครั้งแรก หกเดือนผ่านไป ข้างลานด้านนอกลานจิตวิญญาณน้ำแข็งของโรงเรียนซือไดเคอร์นั้นนาเอ๋อนั่งอยู่บนม้านั่งหินเท้าของเธอห้อยและเหวี่ยงเบาๆเธอสวมชุดยาวและเมื่อเท้าของเธอเตะขึ้นเธอก็เผยให้เห็นน่องของเธอที่มีสีขาวราวกับหยกขัดมันตอนนี้ผมสีเงินของเธอยาวขึ้นและร่วงหล่นอยู่ข้างหลังของเธออย่างอิสระมันสั่นไหวด้วยแสงระยิบระยับในยามพลบค่ำ พี่ชายเจ้าจะไปเมื่อไหร่ นาเอ๋อถามเบาๆ ทางโอเรนยิ้มและส่ายหัวพูดขึ้นว่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ข้าคิดว่ามันน่าจะภายในไม่กี่วันข้างหน้า อาจารย์ไม่ยอมให้ข้าไปด้วย นาเอ๋อขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจบนใบหน้าของเธอ ทางโอเรนหัวเราะคิกคักพูดขึ้นว่า ไม่ใช่ว่าข้าจะไม่กลับมา ข้าจะไปแค่ปีเดียว นาเอ๋อพูดอย่างเศร้าๆ เจ้ายินดีที่จะทิ้งข้าไว้ที่นี่คนเดียวงั้นเหรอ ข้าไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับจักรวรรดิชิงหลัว ข้ากังวลเกี่ยวกับเจ้า ทางโอเรนรูปไร้ผมยาวของเธอพูดขึ้นว่า ข้ารู้แต่สถาบันการศึกษาได้ตัดสินใจไปแล้ว เราไม่สามารถทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงได้ นาเอ๋อ เจ้าทำก่อต่อสู้ระดับคำเดียวเสร็จแล้วงั้นเหรอ นาเอ๋อส่ายหัวของเธอ ข้ายังขาดองค์ประกอบสุดท้ายอยู่อย่างหนึ่ง ทำงานให้หนักตกลงไหม บางทีเมื่อข้ากลับมาหลังจากผ่านไปหนึ่งปี ข้าอาจจะเป็นวิญญาจารย์ก่อต่อสู้ระดับคำเดียว ทางโอรินกล่าวด้วยรอยยิ้ม นาเอ๋อก็ยิ้มเช่นกันพูดขึ้นว่า ข้าไม่เชื่อเจ้า ตอนนี้เจ้ามีก่อต่อสู้เพียงชิ้นเดียว เจ้าจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วได้อย่างไร ทางโอรินกล่าวว่าเจ้าไม่รู้หรือว่าข้ามีพรสวรรค์พิเศษ นาเอ๋อแทบจะไม่กั้นหัวเราะของเธอ พี่ชาย พี่หลงตัวเองขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อีกอย่าง พี่ยังไม่ถึงอันดับสี่สิบด้วยซ้ำ ข้าเห็นว่าพี่ยุ่งทุกวัน ยุ่งมากจนพี่ไม่มีเวลาให้ข้า พี่อยู่ไกลจากเป้าหมายมากแค่ไหน ทางโอรินยิ้มอย่างขมขื่น ตอนนี้ข้าอยู่ที่อันดับสามสิบแปดดังนั้น แล้วอีกสองอันดับทางโอรินถอนหายใจ ข้าเป็นคนที่มีพรสวรรค์พิเศษ การเพิ่มพลังวิญญาณของข้าได้ดำเนินไปอย่างช้ามาก เขายังกังวลกับสภาพของตัวเอง หกเดือนผ่านไปแล้ว และพลังวิญญาณของเขาอยู่ที่ระดับสามสิบแปดเท่านั้น แม้ว่าเขาจะใกล้ถึงระดับสามสิบเก้าแล้ว แต่ก็เห็นได้ชัดว่าเขาจะไม่สามารถไปถึงระดับสี่สิบได้ ก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทางไปยังทวีปชิงหลัว ถ้าเขาไม่สามารถไปถึงระดับสี่สิบได้ นั่นหมายความว่าเขาไม่สามารถเป็นช่างตีเหล็กระดับหก และไม่สามารถได้รับจิตวิญญาณที่สองหรือวงแหวนวิญญาณที่สี่สำหรับเรื่องนั้น ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยที่จำกัดเขาไม่ให้พัฒนาพลังของเขา เขาจะไม่รู้สึกหดหู่ได้อย่างไร เมื่อเขาเป็นหัวหน้าทีม แต่มีฐานการฝึกฝนที่ต่ำที่สุด หยวนเอินเย่ฮุย ซึ่งมีพลังวิญญาณสูงสุดอยู่ที่ระดับ สี่สิบห้า กูเย่ และเย่จึงอยู่ทั้งคู่อยู่ที่อันดับที่ สี่สิบสี่ ในขณะที่เย่ชิงหรานอยู่ที่อันดับ สี่สิบสาม เซี่ยเซี่ย ซูเซียวหยาน และซูลี่จือ ล้วนอยู่ที่อันดับ สี่สิบสอง เขาเป็นเพียงคนเดียวที่ยังคงอยู่ที่อันดับ สามสิบแปด หลังจากไปถึงอันดับ สี่สิบ ความแข็งแกร่งของทุกคนก็ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ทางโอเรนทำงานหนักเพื่อฝึกฝนพลังวิญญาณของเขา แต่เขามีความคืบหน้าเพียงเล็กน้อยในด้านอื่นๆ มีเพียงแก่นแท้ของเลือดของเขาเท่านั้น ที่มีพลังมากขึ้น หากเป็นเช่นนี้ต่อไปในไม่ช้า เขาจะตามหลังคนอื่นๆ อย่ายอมแพ้ ข้าแน่ใจว่าพี่จะมีความก้าวหน้าในไม่ช้า บางทีพี่อาจจะสามารถไล่ตามคนอื่นๆได้ หลังจากที่พี่ไปถึงอันดับ สี่สิบ นาเอ๋อกล่าวด้วยรอยยิ้ม อันที่จริงถังเหรินไม่ได้หดหู่เกินไป นับตั้งแต่ที่เขาทำลายผนึกสายเลือดราชามังกรทองอย่างต่อเนื่อง พลังวิญญาณของเขาก็เปลี่ยนไปบ้าง แม้ว่าเขาจะไม่สามารถเพิ่มปริมาณของมันได้ แต่พลังวิญญาณของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่ง เมื่อเขาเริ่มฝึกฝนในวิชากำลังภายในเฉียนเทียน พลังวิญญาณของเขาเป็นสีขาวบริสุทธิ์ ตอนนี้มันได้กลายเป็นของเหลวสีทองจางๆ ฐานการฝึกฝนของเขาอยู่ที่ระดับ สามสิบแปด เท่านั้น แต่ความอดทนของเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าสหายของเขาเลย เนื่องจากตำแหน่งที่ต่ำกว่าของเขา เขาไม่สามารถก้าวไปสู่ฐานะที่สูงขึ้นได้ แต่รากฐานของเขาแข็งแกร่งมาก ขอบคุณสำหรับความปรารถนาดี หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ ถังเหรินปรารถนาที่จะไปถึงอันดับ สี่สิบ มาระยะหนึ่งแล้ว เมื่อเขาไปถึงอันดับ สี่สิบ ความสามารถทั้งหมดของเขาจะดีขึ้น แม้ว่าจะมีระดับที่แตกต่างกัน ถ้าเขาต้องการที่จะเป็นวิญญาจารย์ก่อต่อสู้ระดับคำเดียว ข้อกำหนดขั้นต่ำคืออันดับ สี่สิบ ในขณะนี้เครื่องมือสื่อสารวิญญาณของเขาก็ดังขึ้น อาจารย์ ถังเหรินยิ้มในขณะที่เขาจำหมายเลขได้ มันคืออาจารย์มู่เฉิน เจ้าอยู่ในสถาบันการศึกษาหรือไม่ ได้ยินเสียงอ่อนโยนของมู่เฉิน ใช่อาจารย์ ถังเหรินตอบอย่างสุภาพ มาที่ประตูได้ไหม มู่เฉินถาม ได้ ข้าจะไปหาท่าน ถังเหรินหันไปหานาเอ๋อและกล่าวว่า อาจารย์มู่เฉินมาแล้ว ข้าจะไปพบเขา ทำไมเจ้าไม่กลับไปที่ร้านด้านในก่อนล่ะ ได้ นาเอ๋อตอบอย่างไม่เต็มใจ ถังเหรินเกือบจะบินไปในขณะที่เขาวิ่งไปที่ประตูโรงเรียน มันเป็นไปไม่ได้ เจ้ารู้ไหมเขาและเจ้า ในขณะนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นที่หูของนาเอ๋อ เธอหันกลับมาอย่างกระทันหัน ได้เห็นกูเย่ยืนอยู่ไม่ไกลจากเธอ มองเธอด้วยดวงตาที่ร้อนแรง นาเอ๋อผลักม้านั่งหินด้วยมือขวาของเธอกระโดดขึ้นและยืนบนนั้น ทำไมเราถึงเป็นไปไม่ได้ เจ้ารู้ไหมว่าการชอบใครสักคนรู้สึกอย่างไร นาเอ๋อพูดอย่างโกรธเคือง กูเย่มองดูเธออย่างเงียบๆและไม่พูดอะไร ความรู้สึกของนาเอ๋อค่อยๆสงบลง เธอมองกูเย่ด้วยแสงจ้าอาฆาต ก่อนที่จะหันหลังและกระโดดออกไป ผมสีเงินของเธอปลิวไสวตามสายลม และเธอก็หายตัวไปในทันที หลังจากที่นาเอ๋อไม่ได้ยินกูเย่ เธอก็พึมพำกับตัวเองว่า ข้าจะไม่รู้ได้ยังไง ว่าการชอบใครสักคนรู้สึกอย่างไร ถังหลินมาถึงประตูลานด้านนอกของโรงเรียนซือไดเคอร์ในเวลาไม่นานดวงตาของเขาแสดงอาการตกใจอย่างรวดเร็วมู่เฉินไม่ได้อยู่คนเดียวในขณะที่เขายืนอยู่นอกประตูข้างๆเขามีบุคคลที่คุ้นเคยอีกคนหนึ่งมันคือเจิ้นหัว เมื่อเจิ้นหัวเห็นเขาเขาก็อดยิ้มไม่ได้ ถังหลินวิ่งไปอย่างเร่งรีบเขาโค้งคำนับอย่างสุภาพ ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ลุง มู่เฉินยิ้มเจ้ามาเร็วมากข้าคิดว่าเจ้าจะมาช้าเล็กน้อย ถังหลินหัวเราะคิกคักอะไรทำให้ท่านสองคนมาที่นี่ท่านน่าจะโทรหาข้าแล้วข้าจะไปหาท่านทั้งสองคน มู่เฉินกล่าวว่าถ้าเราจะผ่านประตูหลังไม่ควรทำที่สมาคมจะดีกว่า ประตูหลังงั้นเหรอถังหลินมองไปที่อาจารย์ของเขาด้วยความสับสนสายตาของมู่เฉินอยู่ที่เจิ้นหัวข้างๆเขาเจิ้นหัวยิ้มพูดขึ้นว่าเราได้นำบางอย่างมาให้เจ้าขณะพูดเช่นนี้เขาก็เหยียดมือขวาออกและเปิดฝ่ามือบนฝ่ามือของเขามีตราสัญลักษณ์มันเป็นฐานสีขาวและดาวสีม่วงหกดวงที่ด้านบนซึ่งกระพริบด้วยความมันวาวสูงส่ง นี่คือถังหลินมองไปที่เจิ้นหัวด้วยความตกใจ ท่านลุงข้ายังไม่ถึงระดับหก เจิ้นหัวยิ้มเจ้ามีคุณสมบัติเพียงพอสำหรับอันดับหกเมื่อนานมาแล้วสิ่งเดียวที่เจ้าขาดคือฐานการฝึกฝนพลังวิญญาณของเจ้า เมื่อพลังวิญญาณของเจ้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมันจะไม่ยากสำหรับเจ้าในการหลอมวิญญาณเพื่อดูว่ารากฐานของเจ้าแข็งแกร่งแค่ไหนเจ้าจะไปที่ทวีปชิงหลัวเป็นเวลาหนึ่งปีและฐานการฝึกฝนของเจ้าจะถูกผูกไว้เพื่อทะลวงอันดับสี่สิบภายในปีนั้น ข้าให้ป้ายนี้แก่เจ้าล่วงหน้าเมื่อเจ้ากลับมาเจ้าเกือบจะกลายเป็นช่างตีเหล็กระดับหกอย่างแท้จริงแล้ว มู่เฉินกล่าวว่ารับไปลุงของเจ้าทำสิ่งนี้ให้กับเจ้าเอง เมื่อเขาพูดอย่างนี้มีความอิจฉาริษยาอย่างเห็นได้ชัดเขาต้องยอมรับว่ายังมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างเขากับเจิ้นหัว ในแง่ของการตีขึ้นรูปท้ายที่สุดเจิ้นหัว ก็เป็นหนึ่งในช่างตีเหล็กขั้นเทพในยุคนั้น ขอบคุณท่านอาจารย์ลุงขอบคุณท่านอาจารย์ ถังหลินยอมรับตาสัญลักษณ์มันคงไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสำหรับประธานสมาคมช่างตีเหล็กที่จะเดินผ่านประตูหลังเพื่อมอบตราช่างตีเหล็กอันดับหกให้เขาล่วงหน้า มู่เฉินกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าจงคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าตลอดการเดินทางครั้งนี้และบรรลุความก้าวหน้าในฐานการฝึกฝนพลังวิญญาณของเจ้าโดยเร็วที่สุดรากฐานของเจ้ามั่นคงแต่เจ้ายังคงช้าในการพัฒนาพลังวิญญาณของเจ้า หากเจ้ายังไม่สามารถพัฒนาได้เร็วขึ้นหลังจากที่เจ้ากลับมาจากทวีปชิงหลัว เราจะหาวิธีที่จะช่วยเจ้าได้ ขอบคุณท่านอาจารย์ลุง โดยธรรมชาติแล้วถังเหรินเข้าใจความหมายของเขาโดยวิธีการ แต่ภายในเขายังคงต้องการที่จะพัฒนาพลังวิญญาณของเขาผ่านการทำงานหนักของเขาเอง ตลอดทั้งปีนี้ แม้ว่าเขาจะมีความก้าวหน้าเพียงเล็กน้อยในพลังวิญญาณของเขา แต่ประสบการณ์ที่เขาได้รับจากการฝึกฝนทำให้เขาเข้าใจพลังวิญญาณของเขาได้ชัดเจนขึ้น และความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับวิญญาณยุทธการต่อสู้ย่านเงินคราม ถ้าเขาพัฒนาฐานการฝึกฝนของเขา โดยใช้สมบัติสวรรค์และโลก เขาสามารถมั่นใจได้ว่าผลจะดีเช่นนี้ เจิ้นหัวมองไปที่ถังเหรินด้วยรอยยิ้มและกล่าวว่า ข้าคาดหวังว่าเจ้าจะมีความประหลาดใจเล็กน้อยตลอดการเดินทางไปยังทวีปชิงหลัว ประหลาดใจงั้นเหรอ เช่นอะไร ถังเหรินถามด้วยความสงสัย เจิ้นหัวพูดด้วยน้ำเสียงลึกลับ ในเมื่อเป็นเรื่องน่าประหลาดใจ ข้าจะบอกเจ้าได้อย่างไร เจ้าจะรู้เมื่อเจ้าไปถึงที่นั่น ถังเหรินมองไปที่มู่เฉิน เพื่อขอความช่วยเหลือแต่มู่เฉินเพียงยิ้มให้เขาและส่ายหัว เอาละ เราจะไปกันแล้ว ข้าขอให้เจ้าเดินทางปลอดภัย เจิ้นหัวโบกมือให้ถังโอเหริน พวกเขาก็หันหลังเดินจากไป เมื่อมองไปที่พวกเขาขณะที่พวกเขาจากไปถังเหริน สมองของเขาสับสน แต่เขาก็ยังไม่สามารถเข้าใจได้ว่า สิ่งที่น่าประหลาดใจควรจะเป็นคืออะไร เป็นไปได้ไหมว่ามีคนที่ข้ารู้จักในทวีปชิงหลัว เป็นไปไม่ได้ มันคือทวีปชิงหลัว ข้าอยากร้องออกมาดังๆ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ